อ่ะโอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ หยิบเจลล้างมือขึ้นมานะคะทำการล้างมือก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะอ่ะโอเค หยิบขึ้นมาเลยค่ะ ใครที่มีเจลล้างมืออยู่ข้างๆหยิบขึ้นมาเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ล้างมือล้างมือให้เรียบร้อยนะคะอ่ะ อยู่บ้านเราก็ต้องล้างมือนะคะ อยู่บ้านเราก็ต้องล้างมือนะคะลูกอืม อ่ะโอเค อ่ะต่อไปนะคะล้างมือเสร็จแล้วหยิบอุปกรณ์การเรียนขึ้นมานะคะอ่าก็คือหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ วันนี้เราจะทำในแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ แล้วก็ดินสอนะคะ ยางลบแล้วก็สีนะคะ ที่สำคัญก็คือสีนะลูก อ่า โอเค ก่อนอื่นนะคะ อ่า คุณครูตรวจแบบฝึกหัด ห้องนี้ หน้าที่ยี่สิบห้าหรือยังคะครอบครัวของฉัน คุณครูตรวจหรือยังลูก
ตรวจแล้วค่ะ
อ่าตรวจแล้วโอเคค่ะ
เล่มไหนคะ
เล่มนี้ค่ะมีเล่มเดียวสีฟ้านะคะ เล่มนี้สีฟ้าเล่มเดียวค่ะโอเคคุณครูตรวจแล้วเรียบร้อยนะคะ
อีก หนึ่ง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ ค่ะ
จริงๆวัยยังไม่เสร็จเพราะว่าวัยยังไม่รู้ว่าจะเขียนคำบรรยายยังไง
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วค่ะหนูเขียนคำบรรยายแล้ว
อ่ะโอเคค่ะ
ครอบครัวฉันมีสี่คนค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเอ่อเรื่องครอบครัวของฉันเนี่ยก็คือตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านๆมาแล้วล่ะค่ะเนาะอ่ะโอเควันนี้นะคะเป็นวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบหก
หนู หนูหนูทำย้อนหลังแล้ว
นะคะ โอเคค่ะได้ค่ะเยี่ยมมาก
เพราะว่าตอนนั้นหนูไม่ได้เข้าเรียน
โอเคค่ะอ่ะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบหกแล้วนะคะจะสิ้นเดือนแล้วนะคะทุกคนเนาะอ่าวันนี้นะคะเราจะมาต่อกันในเรื่องของการวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราววันนี้ก็จะต่อเป็นชั่วโมงสุดท้ายของเรื่องนี้นะคะฉะนั้นอ่าวันนี้ก็คือจะอยู่ในหัวข้ออ่า การวาดภาพเกี่ยวกับเพื่อนบ้านนะคะจุดประสงค์ในการเรียนรู้วันนี้ก็เลยอ่าจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนบ้านนะคะก็คือนักเรียนเนี่ย สามารถวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนบ้านของฉันได้นะคะอ่ะ โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ เรื่องราวของเพื่อนบ้านของฉันนะคะคุณครูก็เลยมีกิจกรรมนะคะกิจกรรมเล็กๆมาให้นักเรียนฝึกคิดก่อนก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะอ่าก็จะมีภาพนะคะมีภาพมาให้นักเรียนฝึกทายนะคะมีภาพสามภาพถ้านักเรียนเนี่ย เห็นแล้วนักเรียนตอบได้เลยภายในภาพเดียวก็ตอบเลยนะคะอ่ะลองมาดูกันว่า คำนี้มันจะเป็นคำว่าอะไรนะคะ
ได้ไหม
อ่ะ
กระ
มันจะมันจะมีคำใบ้อยู่สามคำค่ะ ถ้านักเรียนคิดว่านักเรียนตอบได้เลยก็ตอบเลยนะ อ่ะกระอ่ะ
กระต่าย
กระดาษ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 
กระดาษ ยังไม่ถูกค่ะ ยังไม่ถูกค่ะ
กระต่ายค่ะกระต่าย
อ่ะยังไม่ถูกค่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะใบ้ให้อีกคำหนึ่งนะคะ ยังไม่ถูกนะคะ อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนว่าคำตอบมันจะเป็นพืชชนิดหนึ่งค่ะ มันจะเป็นพืช อ่าอ่ะคำที่สองนะคะ
กระบองเพชร
กระ
กระบองเพชร
อ่ะ
กระบองเพชร กระบองเพชร
อะไรนะคะ
กระบองเพชร
กระบองกระบอง
อ่ะมั่นใจไหมคะ
กระบองเพชร
มั่นใจไหมคะ มั่นใจไหมคะ
ใจ
กระเพราค่ะกระเพรา
มั่นใจที่สุด
มั่นใจไหมคะ
กระบองเพชร
อ่า ถ้ามั่นใจคุณครูจะเฉลยเลยนะคะ
มั่นใจที่สุดในสามโลก
อ่าโอเคค่ะ ทีมสุดยอดมั่นใจที่สุดในสามโลกนะคะ อ่าคำใบ้สุดท้ายนะคะ นาน
กระบองเพชร ที่สุดในสิบโลก
อ่ากระบองเพชรเป็นคำตอบที่
กระบอง
มาเป็นรูปเลย
ถูกต้องนะคะ ถูกต้องนะคะอ่ะดูนิดนึงค่ะ กระบองเพชรเป็นยังไงนะคะ สวยไหมคะอ่ะบ้านใครเลี้ยงบ้างคะ
สวยค่ะ
บ้านผมเพาะกระบองเพชรอยู่
บ้าน บ้านใครเลี้ยงบ้างคะ
มีกระบองเพชร
สุดยอด
บ้านผมเพาะปลูกอยู่
บ้าน
ตังเพาะพันธุ์เลย
อ่ะ สุดยอดเลยค่ะ
ปูแล้วผมลืมรดต้น แล้วผมลืมรด
กระบองเพชร
น้ำกระบองเพชรสองอาทิตย์แล้ว
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเขาทนครับ เขาทนทานมากเลยครับ เนาะนานๆทีรดน้ำก็ได้ค่ะ
เพราะว่า มันเคยอยู่ที่ทะเล
คุณครูค่ะหนูเคยเอานิ้วไปแตะหนามันแล้ว
ใช่ อ๋อ
เพราะว่าเขาอยู่ที่ทะเลทรายนานแล้วเขาเลย
เจ็บมาก
อ๋อใช่ไหมคะ
ชิน
โอ้ มันเป็นอย่างนั้นนี่เองอ่ะลองดูอีกสักคำหนึ่งอ่ะ
ไอเขาดูดเขาดูดอันเนี้ยน้ำจากทะเล
โอ้ มันเป็นอย่างนั้นเหรอลูก อ่ะ ลองดูอีกสักคำหนึ่งสิลูก อ่ะ จะทายได้ไหมคำนี้
วัน มัน น้องเก็บไว้ที่ตัวเอง
ปึ๊บ อ่ะ ดูคำนี้ลูก
เอา
อ่ะ ดูภาพก่อน ดูภาพก่อน
ให้ให้หน่อยครับ
หาง มันเป็นพืชนะคะคำตอบจะเป็นพืชชนิดหนึ่งลูก
หาง
อาจจะเป็นต้นไม้ อาจจะเป็นต้นไม้ต้นอ่า ต้นไม้
ไปให้หน่อยค่ะไปให้หน่อย
หางจระเข้เหรอคะ
อ่ะ ยังไม่ถูกค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูคำใบ้ที่สองค่ะ
เฮ้ย
อ๋อหางนกยูง
หานก หานกยุง
ยู ง
หานกยุงมั่นใจที่สุดในสิบโลก
นกยูง
หางนกยุง
โอเค
หางนกยุง หางนก
เหมือน เหมือนนักเรียนจะตอบถูกค่ะ อ่า โอเค มั่นใจใช่ไหมคะ ถ้ามั่นใจคุณครูจะเฉลยเลยนะคะ เฉล
มีแค่คำใบ้เดียวก็ได้แล้ว
ย
ต้น
เฉลยนะคะ ถูกต้องนะคะ หางนกยุงนะคะ หางนกยุง นี่ไง ต้นนี้ค่ะ ต้นหางนกยุงบ้านใครมีคะ ยกมือ บ้านใครมีคะมันจะเป็นดอกสีแดง
คุณครูคะหนูเห็นมันเขียนว่ายางนกยูง
อ๋อมันไม่ใช่บะของวาลีนะ
ๆเลยคะ อ่ะบ้านใครมีคะ
ของวา
มันจะเป็นเอ่อสีแดงๆ แล้วมันจะเป็นย้อยๆ ย้อยๆ ออกมาสวยๆ เหมือนเหมือนที่ประดับ
อ๋อไม่ใช่ของวาลี
มันจะเหมือนที่ประดับหู
หนูเคยเห็นแต่หนูไม่เคยปลูก
ทิวเคยเห็น ทิวเคยเห็นแต่ทิวไม่ได้
อ๋อ
เคยเห็นใน
ปลูก
โอ
สนามกอ้ล์ฟในทีวีเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเยอะมากเลยต้นนี้สวยนะอ่ะโอเคค่ะวันนี้เราจะมาเข้าสู่เรื่องของเพื่อนบ้านนะคะอ่ะโอเคนักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะกิจกรรมฝึกฝนของเราวันนี้อยู่ที่หน้ายี่สิบหกนะคะ กิจกรรมฝึกฝนวันนี้ของเราอยู่ที่หน้ายี่สิบหกนะคะ อ่ะโอเค กิจกรรมฝึกฝนอยู่ที่หน้ายี่สิบหกนะคะเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านของฉัน เพื่อนบ้านของฉันเพื่อนบ้านของฉัน อ่า วันนี้นะคะนักเรียนจะต้อง วาดภาพระบายสีเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวในหัวข้อของเพื่อนบ้านของฉันพร้อมกับเขียนคำบรรยายใต้ภาพด้วยนะคะแล้วเราก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกับคุณครูฟังนะคะว่าเพื่อนบ้านของเราเป็นอย่างไรอ่ะนักเรียนรู้จักคำว่าเพื่อนบ้านหรือยังคะเพื่อนบ้านคืออะไรคะ
เพื่อนบ้านคืออยู่ข้าง
เพื่อนที่อยู่บ้านข้างๆค่ะ
ถูกต้องค่ะชัดเจนมาก
เพื่อนบ้านเราบ้าน ก็คือ
บ้านที่อยู่ข้างๆเราแล้วก็เพื่อนบ้านผมอ่ะเป็น
คน บ้านอยู่ บ้านเรา
มีหมาดำที่ไปผสมพันธุ์กับ หมาที่บ้านผมได้เลยลูกหมาที่ผมเคยบอก
อ๋อค่ะอันนี้คือลักษณะของเพื่อนบ้านความหมายของเพื่อนบ้านจริงๆแล้ว
ครูครับถ้าไม่มีเพื่อนบ้านล่ะครับ
เดี๋ยวนะ อ่ะเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วเนาะใช่ไหมคะดินสอสียางลบเตรียมขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ อ่ะเตรียมขึ้นมาแล้วเนาะ
ขึ้นมาแล้วค่ะตอนนี้หนูจับดินสอแล้ว
อ่ะแสดงว่าพร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วอ่ะอันนี้นะคะเป็นภาพถ้าเราคิดไม่ออกนะคะเพื่อนบ้านหมายถึงคนที่อยู่ข้างบ้านเรา อยู่ละแวกบ้านเรานะคะอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเรานะคะเพื่อนบ้านจะเป็นยังไงอย่างยกตัวอย่างเช่น อาจจะแบบว่าไปมาหาสู่กันไปเที่ยวมาก็เอาขนมมาฝากเอาสิ่งของมาฝากหรือภาพแรกนะคะทักทายกันหวัดดีหวัดดีเธอหวัดดีฉันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยู่บ้านใกล้กันก็จะถามเป็นยังไงบ้างถามกันทุกวันอ่ะไหนใครไม่มีเพื่อนบ้าน
เอาดินสอสี ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้นักเรียนวาดภาพ
โอ้ เพื่อนบ้านหนู
เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวเพื่อนบ้านตามจินตนาการเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ค่ะต้องวาดเราด้วยไหมคะ
วาดเราด้วยสิลูกวาดเรากับเขา วาดเรากับเขา อ่ะเราทำอะไรกับเพื่อนบ้าน
หนูไม่ค่อยคุยกับเพื่อนบ้านอ่ะ
อ่าได้ค่ะ ได้ค่ะหนูยืนคุยกับเพื่อนบ้านก็ได้ค่ะอ่ะไหนใคร
กิจกรรมที่สิบเจ็ดกับสิบแปดใช่ไหมครับ
กิจกรรมที่สิบเจ็ดลูกกับกิจกรรมที่สิบเจ็ดค่ะกิจกรรมที่สิบเจ็ด
กิจกรรม
สิบเจ็ด
หัวข้อเพื่อนบ้านของฉันนะคะเพื่อนบ้านของฉันอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้มีคนบอกว่าเอ่อถ้าผมไม่มีเพื่อนบ้านล่ะครับไหนลูกไหนใครไม่มีเพื่อนบ้าน ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะเพราะอะไร เพราะว่าบางคนนะลูกอ่าบ้านบางบ้าน อย่างเช่นบ้านคุณครูอย่างเงี้ย เราไม่ชอบไปสูงสิงกับใคร ต่างคนต่างอยู่บ้านใครบ้านมันอะไรอย่างเงี้ยอ่ามีนะคะมีเพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเรานะคะ ฉะนั้นเราอาจจะไม่มีเพื่อนบ้านอ่าไม่มีเพื่อนบ้านอาจจะแบบไม่ได้ไปสูงสิงกับเขาอ่าต่างคนต่างอยู่บ้านนะคะ ก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ หนูก็อาจจะวาดภาพสมมุติขึ้นมา
ผมไม่มีเพื่อนบ้านครับ
หนูก็อาจจะวาดภาพ อืมหนู
แต่ผมวาดผมได้
ได้ค่ะ
ผมวาด
หนูอ่าทีมกับจริง ๆ อาจจะวาดสมมุติขึ้นมา เช่น อ่าวาดการแบบฮัลโหลทักทายกัน ทักทายกันเฉยๆก็ได้แบบเหมือนกับพูดคุยกันข้ามรั้วบ้านอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ให้ถ่ายทอดออกมาเป็นจินตนาการแล้วกันในหัวข้อเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านของฉัน อ่ะ บางคนบางคน อย่างเช่นคุณครูนะคะ เราก็ไม่ได้ไปสูงสิงกับเขาหรอก แต่ว่า เหมือนกับว่า แต่ก่อนคุณครูจะไปต่างจังหวัดบ่อยนะคะ แต่ก่อนไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้ที่บ้านนะลูก เราก็เป็นห่วงใช่ไหมคะ เราก็เป็นห่วงแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครมาเอาข้าวให้ เราก็เลยแบบ ไปขอร้องเพื่อนบ้านของเราบ้านข้างๆอะค่ะ แบบรบกวนซื้อ แบบเอาอาหารมาให้เอ่อหมาให้แมวเราหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงที่เราไม่อยู่ ก็อาจจะมีบ้าง อาจจะมีบ้างคือให้เขาเนี่ยช่วยเหลือเรา บางครั้งเราก็ไปช่วยเหลือเขาอ่ะช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ อ่ะปัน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 มีเพื่อนบ้านไหมคะ เพื่อนบ้านหรือคนที่อยู่ข้างบ้าน
มีค่ะหนูมีสองเอ้ยหนูหนูมีสองหลังเอ้ย
อ่ะ มี อ่ามีสองหลัง
หนูมีเพื่อน หนูมีเพื่อนบ้านสองหลังแต่หนูจะเอา
อ๋อ ก็ เอา
แต่หลังนึงไม่ค่อยอยู่
จะเอาเขานะ
อ๋อ
หนูเอาอีกหลัง
อืม เยี่ยมเยี่ยมค่ะ เยี่ยมค่ะอ่าไหนไหนใครมีเพื่อนบ้านแบบ เล่นกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเล่นกันไปมาหาสู่กันมีไหมคะเอาปิ่นมุกปิ่นมุก
หนู เลย
อ่าอัธยาศัยดีมากเลยค่ะ
หนูหนูมีอ๋อ หนูเม หนูก็มี
อืม
แต่ว่าบ้านข้องเขามันเป็นตึกตึกเลยมันตึกเลย
โอ โอ้ค่ะค่ะ นะคะ เยี่ยมเยี่ยมค่ะ เยี่ยมค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงนี้นะคะ เราก็อาจจะไม่ไปสูงสิงกับใคร เพราะว่าเป็นช่วงโควิด เราก็อาจจะต้องอยู่บ้านใครบ้านมัน
คุณครูครับ เราว่าตามจินตนาการได้ไหมครับคือแบบบ้านตามจินตนาการได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะอ่าได้เลยค่ะ เพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้ไปสูงสิงกับเพื่อนบ้านเท่าไหร่ ให้หนูวาดตามจินตนาการเลยนะคะ แต่ในหัวข้อเพื่อนบ้านนะ อ่า เราลองนึกจินตนาการเอาก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ผมชอบไปประจำเพราะว่าอยู่ในรั้วเดียวกันเลยครับ
โอโอเคครับ อัธยาศัยดีมากเลยครับเฟิร์สนะคะ แสดงว่าเป็นคน friendly เป็นคน friendly อัธยาศัยดีกับเพื่อนๆบ้าน
ค่ะ หนูไปประจำเลยค่ะ เพราะบ้านหนูติดกันมากเลยค่ะ แล้วหนูวาดน้องด้วยได้ไหมคะ
อืม
เพราะว่าทุกครั้งที่หนูไปน้อง
ได้ได้ได้ ได้ค่ะ
ของผมมีสี่หลัง
ได้ค่ะ อ่ะ คราวนี้นะคะ อ่ะ ในหน้านี้นะลูก ในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดหนูไม่ต้องทำนะคะ หนูจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์ที่แล้ว คุณครูให้หนูวาดภาพตาม เอ่อ อะไรนะ วาดภาพ อ๋อ สิ่งที่ฉันประทับใจมากที่สุดหนึ่งอย่างนะคะ ให้หนูติดกาวลงไปเลยนะคะ ในหน้านี้ นี่ ในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ให้หนูเอาภาพที่หนูวาดสัปดาห์ที่แล้วมาติดกาวใส่เลยนะคะ แปะเลยนะคะ อย่าทาเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะขาด
หมายถึงยังไงคะ
ในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ในหน้าที่ยี่สิบเจ็ด
เอาจากหน้าไหนคะ
เอาจากกระดาษที่เราวาดสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมคะ จำได้ไหมลูก
จำไม่ได้ค่ะ
อ๋อจำไม่ได้
คุณครูบอกให้เตรียมเฉยๆไม่ใช่เหรอคะ
อะไรนะคะ
คุณครูบอกให้เตรียมเฉยๆไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อโอเค
ยังไม่
โอเค
ได้
โอเค โอเค โอเคค่ะ แต่ว่าหน้ายี่สิบห้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ครอบครัวของฉันเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
อ่า โอเค วันนี้นะคะ หน้าที่ยี่สิบหกนะคะ เพื่อนบ้านของฉัน เราต้องวาดให้เสร็จนะ อ่า เพราะว่าคุณครูจะได้ขึ้นเรื่องต่อไป
ว่าเสร็จแล้ว
ระบายสีหรือยังลูก อย่าลืมเขียนคำอธิบายด้านล่างนะคะ อย่าลืมเขียนคำอธิบายด้านล่างให้เรียบร้อย
หนูระบายสีแล้วก็เขียนคำหมดแล้ว
อ่ะ อ่ะคุณครูลืมเปิดให้ดูนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างผลงาน ของอ่านักเรียนนะคะ หัวข้อเพื่อนบ้านของหนูนี่แหละค่ะ ก็คือเขาก็จะทำวาด อ่าเหมือนกับแบ่งปันสิ่งของกันนะคะ แบบว่าเอาน้ำไปให้ เอาผลไม้มาให้เพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ก็จะมีบ้านสองหลังแล้วก็ กั้นรั้ว แล้วก็เอาของ กันเนาะ เป็นการแบบว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เวลาตกทุกข์ได้ยาก เวลาเราลำบากอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะมีเพื่อนบ้านที่ดีนะคะ ก็ เราก็จะ ทำให้ คือเราก็จะอยู่แบบไม่โดดเดี่ยวนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์เนาะ ใช่ไหมคะ จะได้ช่วยเหลือกันในยามที่ลำบากเนาะ เพื่อน เราต้องเผื่อไว้นะลูกนะ เราต้องเผื่อไว้นะคะ การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่นก็คือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ มีปฏิสัมพันธ์ต่อผู้อื่นเป็นเรื่องที่ดี โอเค คุณครูว่าจะให้นักเรียน หน้ายี่สิบเจ็ดคุณครูว่ามันจะไม่ทัน นักเรียนทำเป็นการบ้านได้ไหมคะ หน้ายี่สิบเจ็ดนะคะ
ครูครับผมวาดเสร็จแล้วผมเหลือแต่ระบายสีอ่ะ
หัวข้อ หน้ายี่สิบเจ็ดเหรอคะ
อีกแล้วอ่ะครับผมเหลือแต่ระบายสี
ใช่ไหมคะ โอเค โอเคค่ะ จริงๆคุณครูว่าจะให้นักเรียนไปทำหน้ายี่สิบเจ็ดเป็นการบ้าน เพราะว่าคุณครูกลัวนักเรียนทำไม่ทันในคาบ หน้ายี่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือให้นักเรียนวาดอะไรก็ได้ตามจินตนาการนะคะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวของฉันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า หน้าอื่นๆมันจะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้นกับเราจริงๆ แต่หน้ายี่สิบเจ็ดคือวาดภาพตามจินตนาการเลยนะคะ จินตนาการของเราอะค่ะ อืม อะไรก็ได้ตามจินตนาการเลยแบบ หรือเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงก็ได้ เพราะว่าเราจินตนาการออกมาเองนะคะ อืม แต่ว่าเพื่อนบ้านของฉันกับครอบครัวของฉันขอเป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องจริง
ครับสิบเจ็ดหรือว่ายี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ อันนี้ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวคุณครูจะอ่าให้ทำเป็นการบ้าน
ครูครับคือผมไม่คุยกับเพื่อนบ้านผมเลย ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ
อ๋อ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ไม่ใช่เรื่องที่แปลก ไม่ใช่เรื่องที่แปลก เพราะว่าบางครั้งเราไม่ชอบสุงสิงกับใคร เราไม่ชอบให้ใครมาสุงสิงกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แปลกค่ะ ไม่แปลก ไม่แปลกเลยนะคะ อืม เราก็สมมุติขึ้นมาก็ได้ครับ ไม่เป็นไร หลายคนนะคะ สมมุติขึ้นมาก็ได้ค่ะ มีใครที่ไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดไหมลูก คุณครูจะได้ถ่ายภาพ สแกนภาพตรงนี้ลงไปให้ มีไหมคะ มีไหมคะ แบบฝึกหัดหนูหายอะไรประมาณนี้มีไหมคะ คุณครูจะสแกนภาพลงให้ค่ะ จะสแกนภาพแล้วให้หนูเนี่ยไปถ่ายเอกสารเอง เอ้ยไม่ใช่สิ ไปปริ้นออกมาแล้วก็ทำนะคะ มีใครแบบฝึกหัดหายไหม ไม่มีเนาะ ปันปันอยู่ทะเลเหรอคะ ปันปันอยู่ทะเลเหรอคะ โอ้ ปันปันขึ้นเครื่องอยู่เหรอคะ เครื่องบินเหรอคะ ปันปันขึ้นเครื่องอยู่แล้วลูก อ้าว เริ่มหนาวแล้วใช่ไหมคะ เครื่องหนู ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ด้านหลังนะคะ โอเค ทำ ทำได้ไหมคะ ใครทำไม่ได้ลูก หัวข้อนี้อาจจะเป็นหัวข้อที่ ยากกว่าครอบครัวของฉันเนาะ ใช่ไหมคะ ยากไหมคะ หัวข้อนี้ เขากำหนดมาให้นะคะ คุณครูไม่ได้กำหนดเองเนาะ
ไม่เลยค่ะ ไม่ยากค่ะ
หัวข้อนี้โอเค
ครับ
เพราะว่า
ค่ะ
ผมอ่ะเสร็จแล้ว
แต่ได้ทุกวันเลยค่ะ
โอเคค่ะ นึกว่าหัวข้อนี้จะยากสำหรับนักเรียนนะคะ ไม่น่าจะยาก ยิ่งยิ่งหน้าที่ยี่สิบเจ็ด ยาก อ๋อ ยากว่ามันเป็นเพื่อนบ้านเนาะ เพื่อนบ้านบางครั้งเราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์มากมายนะคะ
ครูครับ
ครับ
คือจริงๆอันนี้ผมไม่เคยบอกใครว่าผมทำข้าวเช้ากินเอง
จริงเหรอครับ
จริง
โอ้
หนูหนูต้อง
จริงครับ
หรอ
หนูต้องทำมาฝากคุณครูแล้วแหละ เดี๋ยวคุณครูจะช่วยชิม
ครับ
นะคะ <laughs> คุณครูจะช่วยชิมนะคะ
ครับ เมื่อวาน ไข่เจียวให้คุณยาย วันนี้ผมทำไข่ดาวให้คุณยาย
อืม เยี่ยมมากเลยครับเนาะคะเป็น
โอ้
คือแบบ
หนูหิวจะแย่แล้วเนี่ย
หิวแล้วคะ ใครหิวลูก หนูยังไม่กินข้าวเช้าเหรอลูก
แอมเบอร์เป็น super eater
กินข้าวเช้าแล้วค่ะหนูหิวข้าวเที่ยงค่ะ
โอเค โอเคค่ะ
โอ้หนูกับแอมเบอร์เป็น super eater
แปลให้หน่อยลูก
หิวตลอดเวลา
ปันคืออะไร
อยากกินตลอดเวลา
โอ
ได้ปัน
อยากกินตลอด
้
เขามาปันก็จะกิน
เวลา
อ๋อใช่ไหมคะอ่ะเสร็จหรือยังลูกโชว์หน่อยเลยคุณครูจะ capture แล้ว
ใช่เด้อ
พอเขาไม่ปันก็จะโมโห
อย่าโมโหสิลูกอย่าโมโหหิวไม่ดีไม่ดีนะคะอ่ามีอะไรอยู่ข้างๆก็จับกินไปก่อนนะคะ นกเอยแมวเอยสุนัขเอยอะไรเงี้ยจับกินไปก่อนเลยนะคะ
หนูไม่มีอะไร
อย่าปล่อยให้ตัวเองหิว
แต่ไม่เป็นค่ะ
อืม <laughs> ตายไปติ นะคะ มีอะไรข้างๆจับกินให้หมดนะคะ
แล้วผิดศีล
เดี๋ยวผิดศีลโอ้โห
ครูครับกระตัดขาด
เดี๋ยวผิดศีลนะคะ เอาหนูบอกว่าหนูหิวเนาะ
ครูครับรถจนขาด ครูครับมันรถจนขาดเลยทั้ง ครูครับ
อ้าว
ผมมี
เอาไหน
ได้
หมา
ลูก
ดิ
แต่ สมมุติว่าหมามันอยู่ข้างในไง ข้างในบ้านอ่ะ
เออ จินจินครับเอ่อสุนัขหนูคลอดลูกหรือยังนะครับ
ครูครับรถจนกระดาษ
คลอดแล้วนะใช่ไหมครับ พันธุ์อะไรลูก พันธุ์อะไรครับ
อะไรนะครับ
พันธุ์อะไรลูก
คือ คือในของผมคุยกัน
โชว์หน่อยได้ไหม
ที่อยู่ในปราสาทใหญ่ที่มีหมา บอกว่า ช่วยดูหมา แล้วอีกอีกคนนึงที่อยู่ในบ้านเล็กๆบอกว่าได้
อืม ตอนนี้
แต่เขา
ตอนนี้เอ่อหมาหมาน้อยของหนูอยู่กับหนูไหมครับ
ไป
อยู่ไหมครับ
หมาไม่มีหรอกครับ
อื
อยู่
ม
แต่ตัวหนึ่งตายแล้ว
มันไม่รอดเหรอครับใช่ไหมครับอ่ะมันอาจจะไม่แข็งแรง
เพราะว่ามันฝนตกแล้วมันเป็นไข้แล้วมันก็เลยตายครับก็เพราะว่า
ครับมัน อืม
ตัวที่ตายมันเป็นตัวของผมด้วย
เขายังไม่แข็งแรงไงลูก เขายังเล็กอยู่ เขาเพิ่งคลอด อืม น่าสงสารเนาะ
ให้ผมพาครูไป
อัน
หา
อืม
หมาน้อยไหมครับ
อ่ะได้ครับได้ครับเอานักเรียนดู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 หมาน้อยของจินจินหน่อยนะคะน่าตื่นเต้นคุณครูชอบค่ะคุณครูชอบ
หนูมองไม่เห็นนะคะ
อ่ะเห็นไหมลูก
เดิน
เดี๋ยวดูสักหน่อยเพราะว่าจริงๆคุณครูชอบแบบ อะไรน่ารักน่ารักมากเลยอะค่ะ จินจินเน็ตหนูหาย
จินค้าง
จินค้างจินน่าจะเน็ตหายแล้วค่ะ
ไม่เห็นนะ จินค้างอะค่ะ เห็นค่ะ เมื่อกี้จินค้างอะค่ะ
กินค้างอะค่ะ
ไหนครับจินจิน
จิน
กินหน้าจอดำผมไม่เห็นจิน
จินค่ะเนี่ยลูกหมา
จินหน้าจอดำ
เขาอาจจะเดินไปโดยที่ไม่รู้ว่า
ไม่จินไม่ได้จอดำจินค้างหนึ่งเดียว
น่าจะใช่ค่ะเขาอาจจะเดินไปแล้วก็เน็ตเน็ตหลุด
จินหน้าจอดำเลยไม่เห็นอะไรเลย
เน็ตหลุดแน่เลย
กูก็ค้างเหมือนกัน
นี่ค่ะ
อ้าว
จินหลุดแล้ว
โอเคค่ะ เขาเดินไปโดยที่ไม่รู้ว่า
ครูตัวหนึ่งมันไม่หายมันแค่แบบไปหลบอยู่แล้วผมก็เลยไม่เห็น
ไหนอ่ะตอนนี้คุณครูไม่เห็นหน้าจินเลยค่ะเพื่อนๆเห็นหน้าจินไหมคะ
นี่ค่ะไหนไม่เห็นนี่ ให้ดูอีกทีหน่อยไม่เห็นน่ะ
เห็นจินค้าง
เออก็ได้
จินจินค้างครับ จินจินค้างและเพื่อนๆก็ค้าง นะครับ
โอ้
เห็นหรือยังลูกเหมือนจะเห็นแล้ว
ยังค่ะยังค่ะ
เหมือนกำลังหาน้องอยู่
จินเป็นค้างค้าง จินมันเป็นสะดุดสะดุด อืมใช่อ้าวหายไปไหนแล้ว ไม่เห็น อ้าวมันอยู่ไหนอะ
ครูค้างมาก
เห็นเป็นหางอะไรก็ไม่รู้
เขาไม่ค้างนะ จากจอเขาเขาไม่ค้างเลย
เห็นเป็นหางอะไรก็ไม่รู้
น่าจะค้างแหละเราอาจจะแบบว่าไปไกลอินเทอร์เน็ตเกินไปไงครับอืมอินเทอร์เน็ตของเราอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเดินออกไปสัญญาณมันก็ไปไปด้วยอ่ะ
อินเทอร์เน็ตอ่ะมันอยู่ในห้องครัวแล้วผม login ห้องครัวอิน Wi-Fi มันอยู่ตรงนี้เลยแล้วผมไปอยู่ตรงนู้น
อ๋อ อ่ะตอนนี้คือ
มันไม่ไกลด้วยซ้ำครับ
เหรอครับอืมโอเค
ครับ
สรุปว่าคุณครูก็ไม่ได้เห็นนะคะเมื่อกี้เพราะว่าจินจินหาไม่เจอใช่ไหมครับ
หาเจออยู่ครับ แต่พอเอากล้องไปมันก็จะดำๆครับเพราะมันไม่ค่อยแสงอ่ะ
อ๋อเหรอโอเคครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
นี่ค่ะ
โอเคค่ะมาเดี๋ยวเอาผลงานขึ้นมาให้คุณครูดูหน่อยลูกมันก็จะ capture แล้วนะคะ
ผมเอาให้ครูดูไปแล้วนี่ครับ ผลงานผมอ่ะ
แล้วก็หล่นมาทางนี้อีก
โอเคครับจิน อ่ะโอเคปิ่นมุกเสร็จแล้วนะคะปิ่นมุก
ครอบครัวเหรอคะ
ปิ่นมุกเหลือระบายสีนะคะ
หนู ปัญหากับสีช็อกค่ะ
โอเคค่ะปิ่นมุกระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะคนอื่นเสร็จหรือยังลูกคนอื่นเสร็จหรือยังคะ วาลีเสร็จหรือยังคะปาร์คเสร็จหรือยังข้าวป้านเสร็จหรือยังปันปันเสร็จหรือยังคะคลาสสิกเสร็จหรือยังลูกตูมตามเสร็จหรือยังครับ
ยัง
ยังค่ะ
เสร็จแล้วค่ะแต่ยังไม่ระบายสีค่ะ
ยังไม่ระบายสีนะคะ ยังไม่ระบายสีนะคะ เราอาจจะวาดแค่คนสองคนแล้วก็ เอ่อยื่นของให้กันหรือคนสองคนทักทายกัน แล้วก็มีบ้านสองหลังอยู่ข้างหลังก็ได้นะ
ตอนนี้มันเหลือ
ง่ายๆค่ะ เนาะ
คุณครู
ค่ะ ปันปันเปิดไมค์สิลูก ปันปันเปิดไมค์สิลูก
ขอเข้ามาอีกได้ไหมคะ
จะหมดเวลาแล้ว เราจะได้ไปกินข้าวนะคะ
ไม่เป็นไร
จะได้ไปกินข้าว คุณครูก็จะไปกินข้าวเหมือนก
ไม่เป็นัไรหนูจะเข้ามาอีก
น เข้ามาหาจินจินเหรอลูก ให้จินจินพาไปดูสุนัขเหรอคะ อ่ะ โอเค
ขาว เข้ามา
อ่ะ
นาน
อ่ะ โอเคนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนู ทำตอนที่พักช่วงพักเบรกกินข้าวก็ได้ ตอนที่หนูจะรอเรียนวิชาต่อไปไงคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ วันนี้นะคะมีการบ้านนิดนึง
โอ้ย
เดี๋ยวฟังครูก่อนแป๊บหนึ่ง วันนี้มีการบ้านนะคะ ก็คือให้ไปวาดภาพต่อในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ให้วาดอะไรก็ได้ตามจินตนาการของหนูนะคะ จินตนาการแปลว่าสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงก็ได้นะคะ สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงๆก็ได้ ให้เราจินตนาการเองเลยในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ให้มันจบเรื่องการวาดภาพเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ ให้มันจบนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนาะ อ่ะ เข้าใจแล้วหรือยังคะ เข้าใจแล้วหรือยังคะ
สวัสดีค่ะผมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะโอเค
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่ะสัปดาห์หน้าคุณครูจะมา capture ผลงานนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สัปดาห์หน้าจะดูผลงานทุกคนเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ